Prepare for battle. Select your hero.
願えば平和は訪れよう。
I could have rebuilt you without all that metal.
And make me a monster
เฮ้ย ด่านอะไรอ่ะ
like other creations?
เฮ้ยด่านนี้
That is a matter of perspective.
เอ้ยโอ้ยนั่นรถนั่นหุ่น
One. Objective unlocks in thirty seconds.
ติ๊กติ๊กเหลืองไม่ใช่เนาะ
เหี้ย
โอ้
เพื่อนกูหน้าแหกเลยเหรอ หลังหลังหลัง
เอ้ย
ฮะ
โอ้โห
หลังหลังไหน <laughs>
ผมก็ว่าหลังผมก็อยู่ตรงรถแล้วนะมีหลังกว่านี้อีกเหรอ
หลังอะไรครับ
ตกกระจายไม่อยู่ตกกระจายเลยเจอคำว่าหลังมาเนี่ย เฮ้ยเมเมย์
อันนั้นนี่ไปแล้วนะ
วิโหโคตรโลเอ้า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 โดนดูด เฮ้ยโหจะตาย
โอ้โหเดือดจัดทีมเราเดือดจัด
ลุมสกรรมน่าจะนั่งบนนี้ได้เนาะ
ยิงก็ได้ผมดันให้
วิหัวแตกเพเปอร์ วิโหดูมดูมโลจัด วิตัวอะไรข้างหลังอะโลจัดอืม อ่าฮ่า
ถอยมาได้นะใครเล่น
มาแล้ว
Reaper หายอะไปไหนไม่รู้
ระวังนะ
เอฟ เค อยู่บ้านแล้วมั้งผมว่า
ยังยิงอยู่ยังยิงอยู่
ออกมาแล้ว
แล้วที่แตก แล้วอยู่ไหนวะ เฮ้ยอู่ที่สองอุ้ยติดกำแพงโอ้ย หืม Reaper ระวังนะระวังมันล้ำนะ เออ หลับอีก
เอ้ยอะไรอ่ะโห Reaper
โอ้กดผิดดิเฮ้ย
ล้ำล้ำ
เสียดายเลย Reaper ผมไม่เห็น Reaper
โอ้โห
เอามาตอนไหนวะ
ไลฮาร์ด
เหลืออีกนิดเดียวเลยไม่เป็นไรเวลาเหลือเยอะมาก
โอ้อุตส่าห์นำกูมาอีกแล้วเนี่ย
เป็นผมนี่ติดใจแตกสลายนะโดนกดกันเนี่ย
เฮ้ยหลัง
หลังแล้วหลังไหน
<laughs> ได้ยินหลังเลยตกใจตลอดเลย
ครับ
อุ้ย เอ้าเดินเพื่อนเลย
เฮ้ยโอ้โหพลาดดิเฮ้ย ไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโซเจนยิงไปห้าพัน damage แล้วอ่ะ ไปไหม
Reaper บนหัว Reaper บนหัว น่าจะมี ulti แล้วนะ
ไม่มีไอ้ยยังยังยังมั้งเดี๋ยว
มีแล้วแหละมันมันยังไม่ได้ใช้สักรอบเลย
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
เวียนหัวชิบหายเป็นตัวนี้
ผมอยากเล่นโซเจนเข้มๆอย่างงี้มั้งครับ
Forward spawn activated.
แรงจังล่ะ
Approaching the final destination.
ถ่ายถ่ายได้นะถ่ายได้นะ
Final destination.
สวย
อืม โคตรเวอร์
กู้ชิงเฉา
ต้องให้ฟังมัน อันติสวยจริง
สี่ zero อ๋อวาร์ปมาข้างหลัง
อ๋อก็ว่าทำไมเหลือผมคนเดียว <chuckles> งงเลย
ตลอดแพ้มันตลอดมันได้เลย